ได้อยู่ไหม
แล้วอย่างนี้คือล็อกข้างใน
อยู่ไหนไม่รู้
เป็นล็อกข้างในใช่ไหมครับ ก็คือถ้าไม่มีคนอยู่ห้องก็ไม่ล็อกอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ต้องทำลาย พี่ปีนออกนะพี่ปีนออก
ทำไรต้องออกไป
ปีนขึ้นมาปีน
ไปเข้า
ไป ยกมือขึ้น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 
ออกมา
เรียกเราไม่ตอบเรียกเราไม่ตีตอบ
เปิดไฟ
ยกมือขึ้น
ทำอะไรอยู่
ยกมือขึ้นยกมือขึ้นไว้ ยกมือขึ้นไว้
ชูมือ
ชูไว้ชูไว้ชูไว้
อ่านหมาย
อ่านหมายนะครับ น้อง
ที่เรานพรนะ
ครับผม ไม่น้องแต่งตัว
หมายจับ
ให้อ่านหมาย
เป็นหมายจับจาก ศาลอาญา
น้องเป็น
เราโดนจับข้อหา
มานั่งนี่ มานั่ง แต่นี้น้องไม่แต่งตัวทำไมพี่เรียกให้เปิด
ทวิตเตอร์ที่ชื่อไฮเนเก้น
ใช่ไหม
ที่ประกาศขาย
อันนี้ไหมอันนี้ใช่ทวิตเตอร์ของเราไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่ไหมเมื่อก่อนใช้ชื่อว่าไฮเนเก้น
ใช่ครับไฮเนเก้น
ตอนนี้เปลี่ยนเป็นไอ้ Nobody
ใช่ครับ
ครับแล้วลายนี้ก็เป็นลาย
ก็ลาย
ที่เป็น
ลาย
ลายนี้
ใช่ครับ
จะเปลี่ยน QR code
ใช่ครับ
ทวิตเตอร์นี่เราโพสต์ครั้งแรกเมื่อไหร่วันที่เท่าไหร่จำได้ไหม
2 เดือนที่แล้วครับ
2 เดือนที่แล้วเลยอ๋อลงมานานแล้ว
เมื่อไหร่ครับเลิกใช้เมื่อไหร่
ก็ใช้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วครับที่บิดมา
ที่บิดงานเขาเหรอวันที่เท่าไหร่ประมาณวันที่4วันที่3ไหม
ไอวันที่เขาโอนมา 4,500 ก็เปลี่ยนเลย
อ๋อเราก็บิดไปเลย
ประมาณวันที่3
ครับผม
วันประมาณวันที่3ช่วงเย็นๆก็เปลี่ยนเลย
ครับ
ใช่ไหม
คือทวิตเตอร์
3 พฤศจิกานะ3 พฤศจิกานี้นะ
ก็โอนล่าสุดปุ๊บแล้วก็เปลี่ยนรูป
เปลี่ยนวันนั้นเลย
ใช่ครับเป็นชื่อเลย
เปลี่ยนชื่อ
ครับ
แล้วอันใหม่เป็นอันไหนตอนนี้ที่เราทวิต
ที่เล่นอยู่ครับ Nobody ครับ
อ๋อยังมีไหมยังอยู่ในเครื่องไหม
ที่เขาถ่ายไว้
อ๋อโอเคโอเค งั้นเปิดเครื่องโทรศัพท์ให้ดูหน่อยเอาโทรศัพท์เข้ามาเปิด
โอนตามเข้ามาแล้วบล็อกไลน์บล็อกไลน์ แล้วดูว่าเราทำไมเรา เรียกตัวของผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับที่ อยู่ในคลิป TikTok ทั้งหมดนะครับปรากฏตามที่ เห็นในภาพนี้นะครับ อันนี้คืออันแรกก่อนนะครับจะเป็นการโอนเงินไปนะครับที่จะไป ซื้อว่ายาอีในซองกาแฟที่ตามที่เขาโฆษณาเนี่ยนะครับ
ต่อนะครับ